ค่ายแถลงการณ์ หลังข่าวลือ หวังอี้ป๋อ ออกเดทกับหลี่จือเสวียน ก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูออกมาว่า พระเอกหนุ่มซุปตาร์จีน อย่างหวังอี้ป๋อกำลังออกเดทกับหลี่จือเสวียน งานนี้ทำเอาแฟนๆ ถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียว ล่าสุด วันที่ สิบหก มีนา ค่ายต้นสังกัดของหวังอี้ป๋อ ได้ออกมาแถลงการณ์ปฏิเสธข่าวลือการออกเดทของหวังอี้ป๋อกับหลี่จือเสวียนว่าไม่เป็นความจริง ขอให้หยุดแพร่ข่าวเท็จ และทางบริษัทได้ส่งมอบเรื่องให้ทนายเป็นหลักฐานเพื่อดำเนินการแล้ว ทางด้านค่ายต้นสังกัดของหลี่จือเสวียนได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวเช่นกัน ทั้งยังบอกว่าหลี่จือเสวียนนั้นยังโสดอยู่